พร้อมนะครับ
ครับ <coughs> ครับอยากจะ สรุปให้ฟังว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่นะครับ วันนี้ผมเป็นฝ่ายที่เชิญนะครับหลายหน่วยงาน <coughs> เรื่องที่หนึ่งเลยก็คือเชิญ ทีมคณะที่ปรึกษา พิษณุโลกนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ทางคลังนะครับคือผมแล้วก็รวมทั้งท่านปลัดด้วยนะครับมากันเกือบหมด สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้คงจะจำได้นะครับว่าพวกท่านรับทราบข่าวตามที่เราได้รับจดหมายจากสหรัฐอเมริกามา ก็อยากจะขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าอันนั้นมันเป็นการเลื่อนเวลาให้เรา นะครับเรายังไม่ได้เจรจาถึง ที่สุดเลยวันนี้เราก็มีการทบทวนกันนะครับว่าเรามีเวลาถึงวันที่1สิงหาเพื่อจะได้ให้ข้อยุติกับสหรัฐอเมริกาในระดับหนึ่งผมยังเชื่อว่าการได้ข้อยุติกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยในวันที่1สิงหาก็เป็นข้อยุติในระดับ กว้างๆนะครับเสร็จแล้วยังนำมาซึ่งการจะต้องคุยกันอีกนานสำหรับวันนี้เราคุยอะไรกันท่านคงจำได้เมื่อวานนี้นะครับผมก็มีการเรียกประชุม ทางภาคอุตสาหกรรมนะครับสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า แล้วก็บริษัทใหญ่ๆที่เราคิดว่าใช่เรามีการคุยกันแล้วถึง สิ่งที่ถ้าหากว่าเราได้รับผลกระทบในเรื่องใด และเราจะมีมาตรการอย่างไรรองรับอย่างไรโดยแยกเป็นหมวดหมวดไปนะฮะต่างคนต่างก็รู้ละว่าเป็นอย่างไรเรามีข้อมูลเมื่อวานเยอะพอสมควรแล้วก็กลับไปทำการบ้านกันนะครับผมคงจะได้กันอาจจะ ก่อนวันจันทร์เนี่ยนะครับเพื่อจะมาดูว่าผลกระทบของแต่ละ sector เป็นอย่างไรอย่างไรก็ดีเพื่อจะให้การทำงานระหว่างภาคเอกชน นะครับแล้วก็ภาครัฐเนี่ยเดินได้อย่าง เรียบร้อยนะครับเป็นที่มาของวันนี้เราต้องมานั่งคุยกันสิ่งที่คุยกันก็คือว่าเราได้ให้ข้อมูลทั้งหมดที่ได้ทำงานไปทั้งหมดนะครับให้รู้กันในรายละเอียดเลยว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็ท่าทีความคิดเห็นที่จะเป็นไปทางฝั่งอเมริกาเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็มานั่ง ให้ความเห็นกันดูว่าถ้าเกิดผลกระทบอย่างไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรมีการคุยกันผมพอจะสรุปได้อย่างนี้ครับว่าสิ่งแรกเลยนะครับวิธีที่เราจะคุยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันที่แรกเลยก็คือมองในมุมมองของการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ข้อที่หนึ่งแล้วเราจะต้องดูว่าทั้งหมดที่เราจะทำเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือต้องไม่ให้รับผลกระทบต่อผู้ผลิตภายในประเทศ นะทั้งภาคเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งและก็ภาคอุตสาหกรรมรายย่อยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องไม่ให้ได้รับผลกระทบนะครับข้อเสนอที่เรายื่นไป ข้อที่2ผมมองเราได้แจ้งไปว่าการที่เราทำครั้งนี้เนี่ยมีหลายเรื่อง เราอาจจะต้อง รับซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ยซึ่งเรารับซื้อปกติอยู่แล้ว ก็ได้โอกาสนะครับในการที่เราจะปรับตัวเราเองนะครับเราก็มีการคุยกันว่าเราจะมีวิธีการปรับอย่างไรที่จะทำให้สินค้าที่นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยได้รับการ เขาเรียกว่ากำกับดูแลให้ทั่วถึงแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับไม่มีสิ่งที่เราคิดว่าไม่ควรเข้าเนี่ยเข้ามาในประเทศได้โอกาสในการที่จะทบทวนตัวเองได้นะครับ แล้วก็เร่งความรวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพนะครับทั้งขาเข้าและขาออกมีการคุยกันนะครับเพื่อผลประโยชน์เหล่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าได้มีการพูดกันว่าเรารองรับมาตรการนะครับที่จะช่วยเหลือหลายเรื่องนะครับซึ่งเราจะไปทำการบ้านในรายละเอียดนะครับหลักการมีแล้วนะครับกลุ่มเกษตรจะทำอย่างไรอุตสาหกรรมรายย่อยจะทำอย่างไรเรามีกำหนดกว้างๆไว้แล้วว่ามาตรการคืออะไรแล้วก็จะไปลงรายละเอียดต่อไปนะครับวันนี้จึงเป็นที่มาของการมาคุยกันครับ
เมื่อกี้เห็นมี
แล้วเราจะยื่น
ว่ามีในท่านนายกทักษิณเข้ามาด้วยท่านได้ กำกับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อก็ผมเป็นผู้เชิญนะครับก็เชิญทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกนะครับแล้วก็เห็นว่าท่านเป็นคนที่รู้เรื่องเหล่านี้ดีนะครับน่าจะให้ ข้อคิดเห็นแล้วก็แชร์ข้อคิดเห็นได้ดีนะครับเราก็เลยเชิญท่านมาครับ
ท่านก็อย่างตัวเลขอย่างเวียดนามเนี่ยได้20ทางภาคเอกชนก็เป็นห่วงว่าถ้าเราได้มากกว่า20เนี่ยค่ะมันก็จะอาจจะกระทบกับสินค้ากับประเทศคู่ที่เรามีเพศเดียวกับประเทศคู่แข่งตรงนี้เรามีมาตรการอย่างไร
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยหลายๆเรื่องมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องอัตราภาษีอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องอื่นๆประกอบด้วยเราจะชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเราก็หวังว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเราน่าจะได้ในส่วนที่ทำให้ไม่เกิดการเสียเปรียบข้อที่1แต่ในข้อที่2เนี่ยท่านคงจะเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบ่งสินค้าเป็น 2-3 ประเภทใหญ่ๆประเภทหนึ่งก็คือสินค้าทั่วไป เริ่มที่ 10% แล้วประเทศไหนจะไปตกที่ 20 เช่นเวียดนามเป็นต้นอีกประเภทหนึ่งก็คือสินค้าผ่านทาง สินค้าที่มานำเข้าแล้วมาประกอบเพิ่ม local content อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยวันนี้เรา เริ่มเข้มงวดและก็กวดขันดีในจำนวนส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับบางประเทศนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขตัวนี้เยอะ ดังนั้นตัวนั้นจะเป็นอัตราที่สูงกว่านะดังนั้นผมว่ามองผลกระทบในภาพรวมแล้วนะครับเราน่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากไปกว่า
เราจะส่งข้อมูลและยื่นไปทางสหรัฐเมื่อไหร่ครับ
จริงๆสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยเราส่งไปแล้วเมื่อวันที่6วันนี้เราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเรียนมาคู่นะครับว่าเราได้ข้อมูลเหล่านั้นมองรายละเอียดเป็นรายการสินค้านะครับ แล้วก็ให้เห็นว่าสิ่งนั้นเราทำเนี่ยเพื่อยืนยันว่าเราเดินมาถูกทางแล้วอันนี้สิ่งที่ว่าเราจะเพิ่มหรือไม่เนี่ยนะครับเราตอนนี้เราจะมีการคุยกันหาโอกาสคุยกันทางออนไลน์นะครับกับผู้ปฏิบัติว่ายังต้องการอะไรอีกตัวนี้ใช่ไหมทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าจะมีการยื่นไหม ถ้าจะมีก็อาจจะอีกเล็กน้อยนะครับอาจจะมีอีกเล็กน้อยที่เราจะปรับปรุงในสิ่งที่เราควรปรับปรุงอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องทำแล้วก็ถ้าจำเป็นก็พร้อมจะเดินทางครับ
เราวางเป้าไหมฮะว่าอยากได้ตัวเลขสักเท่าไหร่ฮะ
การวางเป้าก็ต้องวางเป้าในระดับที่ไม่ให้เสียเปรียบคู่แข่งขันนะครับ
25%
แล้วเสียเปรียบไหมครับ 25งั้นก็ไม่วางเป้าแล้วครับครับ
เสียเปรียบ ตัว Hidden Agenda จริงๆที่สหรัฐต้องการจริงๆเป็นสินค้าเกษตรหรือว่าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมด้วยอะครับ
สำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการ เกือบทุก sector นะครับเขาต้องการดูเกือบทุก sector แต่ว่าเราเข้าใจแล้วนะครับว่า sector ที่ไม่เยอะนักนะครับคือ sector เกษตรนะครับมีมูลค่าไม่เยอะแต่น่าจะเป็น sector ที่เกี่ยวพันกับคนหมู่มากก็อาจจะให้ความสนใจมากหน่อย โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะล่าสุดในส่วนของการแถลงข่าวกรณีเรื่อง ว่ารัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังภายหลังการหารือร่วมกับรัฐมนตรีคนสำคัญที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกรณีการที่ คุณทักษิณ
ว่าวันนี้เขาเหมือนกับว่า
ซึ่งก็จะทำการพูด แต่ตอนนี้เรามีการเจรจากันไปบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมทีมไทยแลนด์นั้นก็มีการคุยกันแล้วก็เร่งความเพิ่มประสิทธิภาพการเข้า
คุยในส่วนของทีม ไทยแลนด์ ทั้ง กระทรวงเลย ทีม มาคุยกันแล้วก็ให้ได้ข้อเสนอ
แนวทาง
ไปประกอบ
มาตรการ
ภาคเอกชน
ต่างๆในการช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรซึ่งยอมรับนะคะว่ามีมาตรการไว้อยู่แล้วแต่ว่าต้องศึกษาใน
คุยกันวันจันทร์ และถ้าให้ ตอนที่ คุยไปแล้วเพื่อมาประกอบร่างวันจันทร์เนี่ยให้ได้ข้อเสนอ
รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งการเข้ามาในวันนี้ก็มีในส่วนของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาด้วย
โดยเป้าหมายก็คือ ไม่ให้เสียความ ประเทศคู่แข่ง
คุณพิชัยว่าตนเองก็เป็นคนชวนมาเองเพราะว่าเห็นว่าท่าน
ไม่ได้
รู้เรื่องเหล่านี้ดีก็เลยชวนมา
พูด ในสหรัฐ ที่มาประเทศ
ก็ติดตามนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็คือเรื่องของสิ่งที่ทางสหรัฐต้องการเมื่อหลังจากที่คุยแล้วจะไม่ได้เกิดการ
ที่มาประเทศ แต่ ไม่ได้เฉพาะตัวเลข
เสียเปรียบจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันต่อว่าผลการเจรจาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรเพราะว่ายังมีกำหนดเวลาถึงในช่วงของวันที่
แต่ว่าไม่ให้ แต่ ที่
1 สิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีการประกาศก็เหลือเวลาประมาณ 20 วันที่จะต้องเร่ง
จะรูดเสานะ
ทำข้อเสนอไปถึงสหรัฐเพื่อจะให้ลดในส่วนของ
จะรูดเสาเล็ก พี่พงศ์กดสาย
ภาษี
สาย
ผลกระทบต่อ
กดสายหน่อย
พี่น้องประชาชนที่สุด
ครับผม
ด้านเกษตรกร
เป็นพี่พี่แจ้งกับโฟโต้แล้วค่ะพี่ดูโฟโต้เองแล้วเขาก็อยู่ในกลุ่มโฟโต้
เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ ที่
ให้ช่วยเขียน
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า
พี่เขียนพี่เขียนหัวแล้ว
บ้านพิษณุโลกในวันนี้นะคะที่ประชุมกันเป็นช่วง
แทนกูเลยปะ
พี่เขียนหัวไว้แล้วเดี๋ยวพุทเอาไปต่อพิชัยแล้วกัน
เช้าใช้เวลา ร่วมกันประมาณ 2 ชั่วโมงเดี๋ยวหลังจากนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะมารายงานนะคะคุณผู้ชมรวมถึงคุณทักษิณก็เดินทางออกไปแล้วเช่นเดียวกันช่วงก่อนหน้านี้ประมาณ 20 นาทีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อโดยในวันนี้ไม่ได้มีในส่วนของคุณแพทองธารชินวัตรมาร่วมด้วยนะคะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่จาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายนะคะเมื่อสักครู่มีคุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์นะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงพาณิชย์นะคะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณตะกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็มาร่วมด้วยรวมไปถึงยังมีคุณทักษิณชินวัตรด้วยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสัญญาณกันก่อนหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะมารายงานนะคะสริตาเรืองจิต Reporters รายงาน